สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 จะเป็นรางวัลที่ 1 แถวที่ 1 จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่ 7 จะเป็นแถวที่ 10 ถึงแถวที่ 18 จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้าย 3 ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง 4 ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่ 19 และแถวที่ 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว สูตรเลขเด่นเลขดับที่มาเป็นที่ไปที่มาเป็นยังไงนะครับ เพราะมีเพื่อนๆบางท่าน เขาไม่เข้าใจนะครับ ก็จะขออธิบายนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ จากสูตรเขาสมมุติว่าจากสูตรเขาที่แล้วเนี่ย เราได้เลขเด่นคือ 239 อย่าไปสนใจวันที่นี้นะครับพอดีผมเอาคลิปเก่ามานะครับ สมมติว่าคราวที่แล้วสูตรวันที่ 1 มิถุนายนเนี่ยเราได้เลขเด่น 239 ซึ่งได้มาจากสูตรนี้นะครับ คือใช้แถวที่ 2 3 6 7 8 9 เราได้เลขเด่น 239 ซึ่งสูตรนี้จากงวดที่แล้วเนี่ยสูตรนี้เราถูกมาแล้ว 8 งวดติดต่อกันนะครับ เราได้เลขเด่นหนักหน่วยบนคือ 239 นะครับ พองวดสมมติงวดที่แล้วมันออก 79 จะเห็นว่า9เข้า 9 นะครับ หลักหน่วยบน ซึ่งงวดที่แล้วสมมติงวดที่แล้วมันออก 79 เราได้เลขเด่น 2 3 3 9 ก็ถูกเลข 9 หลักหน่วยบนนะครับ เพราะฉะนั้นดังนั้นก็ จากงวดที่แล้วเนี่ยมันถูก 8 งวดติดต่อกัน พองวดที่แล้วถูกอีกครั้งก็จะกลายเป็น 9 งวดติดต่อกันนะครับ เราก็จะได้เลขเด่น หลักหน่วยบนสำหรับงวดที่จะถึงนี้คือเลข451นะครับ โดยใช้สูตรเดิมคือใช้แถวที่2 3 6 8 9นะครับ ซึ่งได้มาจากสูตรเดิมนะครับ ก็จะได้เลข สูตรได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนคือเลข1เลข4เลข5นะครับไม่ต้องมาสนใจตัวนี้นะครับอาจจะผิดนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับผมจะอธิบายใหม่นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตามต่อเลขเด่นเลขดับ สลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นคลิปที่เราจะได้เลขเด่นเลขดับนะครับจากสูตรเก่า ที่ผมเคยลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เดินดีติดต่อกันมานะครับ ซึ่งมีด้วยกันหลายคลิป สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตามต่อเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่1ตุลาคม 2564 ซึ่งเป็นสูตรเก่าที่ได้จากสูตร ที่เดินดีจากงวดที่ 16 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งก็เดินดีติดต่อกันมา 5 งวดติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับคลิปที่1จะเป็นคลิปที่ผมลงไว้ ของงวดที่1กรกฎาคมที่เข้าติดต่อกันมา6งวดนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เลขดับ2ตัวบนที่ได้มาจากสูตรที่3ของคลิปที่ผมลงไว้ของงวดที่16กรกฎาคมนะครับ ซึ่งสูตรนี้ที่ผมลงไว้ครั้งแรกนะครับ จะเข้ามาแล้ว35งวดติดต่อกันนะครับ สูตรนี้เราจะใช้แถวที่1บวกด้วยแถวที่3บวกด้วยแถวที่6บวกด้วยแถวที่8แล้วก็บวกด้วยแถวที่17ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ2ตัวบนนะครับ สำหรับการเช็คย้อนหลังให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับ งวดที่ผ่านมานะครับผมจะไม่บวกให้เพื่อนเห็นนะครับเพื่อไม่ให้เพื่อนเสียเวลานะครับ จากคลิปที่ผมลงไว้ครั้งแรกของงวดที่16กรกฎาคมเราได้เลขดับ2ตัวบนได้เลข3นะครับ ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน2 5 3ไม่มีใน2ตัวบนนะครับก็ดับเพิ่มเป็นงวดที่36สำหรับงวดที่37 3ก็ไม่มีใน2ตัวบนนะครับ งวดที่18 38 8ก็ไม่มีใน2ตัวบน งวดที่39 8ก็ไม่มีใน2ตัวบนนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมา7ก็ไม่มีใน2ตัวบนนะครับ ซึ่งสำหรับสูตรนี้ก็ ดับติดต่อกันมาแล้ว40งวดติดต่อกันนะครับ หรือถ้านับจากครั้งแรกที่ผมลงไว้ ก็เดินดีมาแล้ว5งวดติดต่อกันนะครับ มาดูนะครับว่าสูตรที่3นี้เราจะได้เลขดับ2ตัวบน งวดวันที่1ตุลาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่16กันยายน0บวก0เป็น0 0บวก5เป็น5 5บวก0เป็น5 5บวก1เป็น6ก็จะได้เลขดับ6ดังนั้นสูตรที่3นี้เราจะได้เลขดับ2ตัวบน งวดที่1ตุลาคมที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข6นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่ต้องการจะเช็คผลย้อนหลังนะครับ ก็สามารถไปเช็คดูได้นะครับผมจะวางลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่1เลขดับปักหลัก10บนที่ได้มาจากสูตรที่1ของคลิปที่ผมลงไว้ของงวดวันที่16กรกฎาคมนะครับ สำหรับ ครั้งแรกที่ผมลงเอาไว้สูตรนี้จะดับมาแล้ว59งวดติดต่อกันนะครับ สำหรับสูตรที่1นี้เราจะใช้แถวที่4บวกได้แถวที่10บวกได้แถวที่13บวกได้แถวที่16แล้วก็บวกได้แถวที่17ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลัก10บนนะครับเช่นเดียวกันนะครับผมจะไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับการเช็คผลย้อนหลังเพื่อไม่เพื่อนๆเสียเวลานะครับ จากครั้งแรกที่ผมลงไว้เมื่อวันที่ของวันที่16กรกฎาคมนะครับเราได้เลขดับปักหลัก10บนคือเลข0ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน2 5 2 5นะครับ0ไม่ตรงกับ2นะครับดับปักหลัก10บนเพิ่มเป็นงวดที่60งวดที่61 1ก็ไม่ตรงกับ6นะครับงวดที่62 1ก็ไม่ตรงกับ5งวดที่63 6ก็ไม่ตรงกับ7งวดที่ผ่านมา8ก็ไม่ตรงกับ3นะครับก็ดับติดต่อกันเพิ่มเป็น64งวดติดต่อกัน หรือถ้านับจากครั้งแรกที่ผมลงคลิปเอาไว้ก็เดินดีมาแล้ว5งวดติดต่อกันนะครับ มาดูนะครับว่าสูตรที่1นี้เราจะได้เลขดับปักหลัก10บน งวดที่1ตุลาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่16กันยายน9บวก3เป็น12 12บวก6เป็น18 18บวก8เป็น26 26บวก1เป็น27ก็จะได้เลขดับ7ขอโทษนะครับอันนี้บวกผิดนะครับต้องเป็น27นะครับ ก็จะได้เลขดับ7ผลกันอ๋อโทษครับ ดังนั้นสูตรที่1นี้เราจะได้เลขดับปักหลัก10บนงวดที่1ตุลาคมที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข7นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นเลขดับปักหลัก10บนที่ได้มาจากสูตรที่2ของคลิปที่ผมลงไว้ของงวดที่ 16 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งที่ผมลงไว้ครั้งแรกเนี่ยสูตรนี้จะดับมาแล้ว59งวดติดต่อกันนะครับ สำหรับที่สูตรที่2จะใช้แถวที่6บวกกัน2ครั้ง บวกด้วยแถวที่12 2ครั้งแล้วก็บวกด้วยแถวที่13ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลัก10บนนะครับเช่นเดียวกันนะครับผมจะไม่บวกให้เพื่อนๆเห็นนะครับสำหรับคลิปที่ผ่านมานะครับ จากคลิปที่ผมลงไว้ครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมเราได้เลขดับปักหลัก10บนคือเลข 7 ผลการออกเลขท้าย2ตัวบนคือ 2 5 7 ไม่ตรงกับ2นะครับดับปักหลัก10บน เพิ่มเป็นงวดที่ 60สำหรับงวดที่ 61 0 ก็ไม่ตรงกับ6นะครับงวดที่ 62 1 ไม่ตรงกับ5งวดที่ 63 4 ไม่ตรงกับ7สำหรับงวดที่ผ่านมาก็9ก็ไม่ตรงกับ3นะครับ ก็ สูตรนี้ก็ดับมาแล้ว64งวดติดต่อกันนะครับหรือจากที่ผมลงคลิปครั้งแรกก็เดินดีมาแล้ว5งวดติดต่อกันนะครับ มาดูกันนะครับว่าสูตรที่2นี้เราจะได้เลขดับปักหลัก10บน งวดที่1ตุลาคมที่ถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่16กันยายน5บวก5เป็น10 10บวก9เป็น19 19บวก9เป็น28 28บวก6เป็น34ก็จะได้เลขดับ4ดังนั้นสูตรที่2นี้เราจะได้เลขดับปักหลัก10บน งวดที่1ตุลาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลข4นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นเลขดับปักหลัก10บนที่ได้มาจากสูตรที่3ของคลิปที่ผมลงไว้ของงวดที่16กรกฎาคมนะครับ สำหรับ สูตรนี้ที่ผมลงไว้ครั้งแรกเนี่ยจะดับมาแล้ว59งวดติดต่อกันนะครับ สูตรที่3นี้จะใช้แถวที่7บวกด้วยแถวที่8บวกด้วยแถวที่10บวกด้วยแถวที่12แล้วก็บวกด้วยแถวที่18ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลัก10บนนะครับ จากคลิปที่ผมลงไว้ครั้งแรกเมื่อวันที่ของงวดวันที่16กรกฎาคมเราได้เลขดับปักหลัก10บนคือเลข7ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน2 5 7ไม่ตรงกับ2นะครับดับปักหลัก10บนเพิ่มเป็นงวดที่60งวดที่61 7ก็ไม่ตรงกับ6นะครับงวดที่62 9ก็ไม่ตรงกับ5งวดที่63 1ก็ไม่ตรงกับ7งวดที่ผ่านมา1ก็ไม่ตรงกับ3นะครับดับปักหลัก10บนนะครับก็สูตรนี้ก็จะดับ เพิ่มติดต่อกันเป็น64งวดนะครับ ก็จากที่ถ้านับจากคลิปที่ผมลงไว้ครั้งแรกก็ดับมาแล้ว5งวดติดต่อกันนะครับ มาดูนะครับว่าสูตรที่ 3 นี้เราจะได้เลขดับปักหลัก10บน งวดที่ 1 ตุลาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่ 16 กันยายน0บวก0เป็น0 0บวก 0บวก0เป็น0 0บวก3เป็น3 3บวก9เป็น12 12บวก7เป็น19ก็จะได้เลขดับ9ดังนั้นสูตรที่ 3 นี้เราจะได้เลขดับปักหลัก10บนงวดที่ 1 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข9นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นเลขดับปักหลักหน่วยบนที่ได้มาจากสูตรที่ 1 ของคลิปที่ผมลงไว้ของงวดที่ 16 กรกฎาคมนะครับ ที่ผมลงไว้ครั้งแรกเนี่ยสูตรนี้จะดับมาแล้ว 59 งวดติดต่อกันนะครับ สูตรที่ 1 เราจะใช้แถวที่ 2 บวกกัน 2 ครั้ง บวกด้วยแถวที่ 8 บวกด้วยแถวที่ 9 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 20 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนนะครับ จากที่ครั้งแรกผมลงคลิปไว้ของงวดที่ 16 กรกฎาคม เราได้เลขดับปักหลักหน่วยบนคือเลข 1 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวบน 2 5 1 ไม่ตรงกับ 5 นะครับ ดับเพิ่มเป็นงวดที่ 60 งวดที่ 61 3 ก็ไม่ตรงกับ 1 นะครับ 5 ไม่ตรงกับ 0 7 ไม่ตรงกับ 5 สำหรับงวดที่ผ่านมา 6 ก็ไม่ตรงกับ 5 นะครับ ก็ดับติดต่อกันเป็น 64 งวดนะครับ มาดูนะครับว่าสูตรที่ 1 นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดที่ 1 ตุลาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่ 16 กันยายน7บวก7เป็น 14 14บวก0เป็น 14 14บวก7เป็น 21 21บวก0เป็น 21 ก็จะได้เลขดับ 1 ดังนั้นสูตรที่ 1 นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบน งวดวันที่ 1 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข 1 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่ 2 เลขดับปักหลักหน่วยบนที่ได้มาจากสูตรที่ 2 ของคลิปที่ผมลงไว้ของงวดที่ 16 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งครั้งแรกคลิปนี้สูตรนี้จะดับมาแล้ว 59 งวดติดต่อกันนะครับ สูตรที่ 2 นี้จะใช้แถวที่ 2 บวกด้วยแถวที่ 5 บวกด้วยแถวที่ 16 บวกด้วยแถวที่ 18 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 20 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนนะครับ ซึ่งจากครั้งแรกที่ผมลงไว้ของงวดที่ 16 กรกฎาคมเราได้เลขดับปักหลักหน่วยบนคือเลข 2 ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน 2 5 2 ไม่ตรงกับ 5 นะครับ ดับเพิ่มเป็นงวดที่ งวดที่61 3ก็ไม่ตรงกับ1นะครับ8ไม่ตรงกับ0 4ไม่ตรงกับ5งวดที่ผ่านมา9ก็ไม่ตรงกับ5นะครับ ก็ สูตรนี้ก็จะดับติดต่อกันเป็น64งวดแล้วนะครับหรือจากนับจากตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมลงไว้ให้ก็เดินดีมาแล้ว5งวดติดต่อกันนะครับ มาดูนะครับว่าสูตรที่2นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดที่1ตุลาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่16กันยายน7บวก3เป็น10 10บวก8เป็น18 18บวก7เป็น25 25บวก0เป็น25ก็จะได้เลขดับ5ดังนั้นสูตรที่2นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบน งวดที่1ตุลาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลข5นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นเลขดับปักหลักหน่วยบนที่ได้มาจากสูตรที่3ของคลิปที่ผมลงไว้ของงวดที่16กรกฎาคมครับ ซึ่งครั้งแรกที่ผมลงไว้ในสูตรนี้จะดับมาแล้ว59งวดติดต่อกันนะครับ สำหรับสูตรที่3นี่ใช้แถวที่4บวกด้วยแถวที่8บวกด้วยแถวที่11บวกด้วยแถวที่18แล้วก็บวกด้วยแถวที่19ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนนะครับ จากคลิปที่ผมลงไว้ครั้งแรกเนี่ยของงวดวันที่16กรกฎาคม เราได้เลขดับปักหลักหน่วยบนคือเลข9ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน2 5 9ไม่ตรงกับ5นะครับดับเพิ่มเป็นงวดที่60งวดที่61 3ก็ไม่ตรงกับ1นะครับ3ไม่ตรงกับ0 6ไม่ตรงกับ5สำหรับงวดที่ผ่านมา8ก็ไม่ตรงกับ5นะครับ ก็ดับปักหลักหน่วยบน เพิ่มติดต่อกันเป็นงวดที่64นะครับ ถ้านับจากครั้งแรกที่ผมลงคลิปเอาไว้ก็ดับมาแล้วก็เดินดีมาแล้ว5งวดติดต่อกันนะครับ มาดูนะครับว่าสูตรที่3นี้ เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดที่1ตุลาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่16กันยายน9บวก0เป็น9 9บวก7เป็น16 16บวก7เป็น23 23บวก9เป็น32ก็จะได้เลขดับ2ดังนั้นสูตรที่3นี้จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบน งวดวันที่1ตุลาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลข2นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นเลขดับ2ตัวล่างที่ได้มาจากสูตรที่1ของคลิปที่ผมลงไว้ของงวดที่ 16 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งผมลงไว้ครั้งแรกเนี่ยสูตรนี้จะดับมาแล้ว35งวดติดต่อกันนะครับ สูตรที่1นี้จะใช้แถวที่1บวกที่แถวที่4 2ครั้งบวกที่แถวที่11แล้วก็บวกที่แถวที่12ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ2ตัวล่างนะครับ จาก คลิปที่ผมลงไว้ครั้งแรกของงวดที่ 16 กรกฎาคมเราได้เลขดับ2ตัวล่างคือเลข2ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่าง70 2ไม่มีใน2ตัวล่างนะครับดับ2ตัวล่างเพิ่มเป็นงวดที่36งวดที่37 0ก็ไม่มีใน2ตัวล่างนะครับ6ไม่มีใน2ตัวล่าง4ไม่มีใน2ตัวล่าง สำหรับงวดที่ผ่านมา4ก็ไม่มีใน2ตัวล่างนะครับ สูตรนี้ก็จะดับติดต่อกันมาแล้ว40งวดติดต่อกันนะครับหรือนับจากครั้งแรกที่ผมลงไว้ ก็เดินดีมาแล้ว5งวดติดต่อกันนะครับ มาดูนะครับว่าสูตรที่1นี้เราจะได้เลขดับ2ตัวล่างงวดที่1ตุลาคมได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่16กันยายน0บวก9เป็น9 9บวก9เป็น18 18บวก7เป็น25 25บวก9เป็น34ก็จะได้เลขดับ4ดังนั้นสูตรที่1นี้จะได้เลขดับ2ตัวล่างงวดที่1ตุลาคมที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข4นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นเลขดับ2ตัวล่างที่ได้มาจากสูตรที่2ของงวดที่ผมลงไว้ของงวดที่16กรกฎาคมนะครับ ซึ่งที่ผมลงไว้ครั้งแรกในสูตรนี้จะดับมาแล้ว35งวดติดต่อกันนะครับ สำหรับสูตรที่2จะใช้แถวที่4บวกที่แถวที่7 2ครั้งบวกที่แถวที่15แล้วก็บวกที่แถวที่19ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ2ตัวล่างนะครับ จากคลิปที่ผมลงไว้ครั้งแรกของงวดที่16กรกฎาคมเราได้เลขดับ2ตัวล่างคือเลข8ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่าง70 8ไม่มีใน2ตัวล่างนะครับดับเพิ่มเป็นงวดที่36งวดที่37 7ก็ไม่มีใน2ตัวล่างนะครับ5ไม่มีใน2ตัวล่าง2ก็ไม่มีใน2ตัวล่างสำหรับงวดที่ผ่านมา ได้เลขดับ5ก็ไม่มีใน2ตัวล่างนะครับ ก็ดับ2ตัวล่างติดต่อกันเป็นงวดที่40นะครับหรือนับจากครั้งแรกที่ผมลงคลิปไว้ให้ดูก็เดินดีมาแล้ว5งวดติดต่อกันนะครับ ดูนะครับว่าสูตรที่ 2 นี้เราจะได้เลขดับ 2 ตัวล่างงวดที่ 1 ตุลาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่ 16 กันยายน 9 บวก 0 เป็น 9 9 บวก 0 เป็น 9 9 บวก 9 เป็น 18 18 บวก 9 เป็น 27 ก็จะได้เลขดับ 7 ดังนั้นสูตรที่ 2 นี้เราจะได้เลขดับ 2 ตัวล่างงวดที่ 1 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข 7 นะครับ ถ้าชอบเลขดับก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นเลขดับปักหลัก10ล่างที่ได้มาจากสูตรที่ 2 ของคลิปที่ผมลงไว้ของงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งจากที่ผมลงไว้ครั้งแรกเนี่ยสูตรนี้จะดับมาแล้ว 59 งวดติดต่อกันนะครับ สำหรับสูตรที่ 2 นี้จะใช้แถวที่ 1 บวกด้วยแถวที่ 6 บวกด้วยแถวที่ 14 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 17 2 ครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับปักหลัก10ล่างนะครับ จากครั้งแรกที่ผมลงคลิปไว้ของงวดที่ 16 กรกฎาคม เราได้เลขดับปักหลัก10ล่างคือเลข 3 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่าง 70 3 ไม่ตรงกับ 7 นะครับ ดับปักหลัก10ล่างเพิ่มเป็นงวดที่60 งวดที่ 61 7 ก็ไม่ตรงกับ 6 นะครับ งวดที่ 62 6 ก็ไม่ตรงกับ 2 4 ไม่ตรงกับ 7 งวดที่ผ่านมา 6 ก็ไม่ตรงกับ 9 นะครับ ดับปักหลัก10ล่าง ติดต่อกันเป็นงวดที่ 64 นะครับ หรือนับจากครั้งแรกก็เดินดีมาแล้วนะครับ 5 งวดติดต่อกันนะครับ ดูนะครับว่าสูตรที่ 2 นี้จะได้เลขดับปักหลัก10ล่างงวดที่ 1 ตุลาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่ 16 กันยายน 0 บวก 5 เป็น 5 5 บวก 0 เป็น 5 5 บวก 1 เป็น 6 6 บวก 1 เป็น 7 ก็จะได้เลขดับ 7 ดังนั้นสูตรที่ 2 นี้จะได้เลขดับปักหลัก10ล่างงวดที่ 1 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข 7 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นเลขดับปักหลักหน่วยล่างที่ได้มาจากสูตรที่ 1 ของคลิปที่ผมลงไว้ของงวดที่ 16 กรกฎาคมนะครับ ที่ผมลงไว้ครั้งแรกนะสูตรนี้จะดับมาแล้ว 59 งวดติดต่อกันนะครับ สำหรับสูตรที่ 1 จะใช้แถวที่ 8 บวกด้วยแถวที่ 10 บวกด้วยแถวที่ 13 แล้วก็ บวกด้วยแถวที่ 15 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 20 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างนะครับ จากที่ผมลงไว้ครั้งแรกของงวดที่ 16 กรกฎาคมเราได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างคือเลข 6 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่าง 70 6 ไม่ตรงกับ0นะครับ ดับปักหลักหน่วยล่างเพิ่มเป็นงวดที่ 60 งวดที่ 61 1 ก็ไม่ตรงกับ 9 นะครับ 0 ไม่ตรงกับ 3 7 ไม่ตรงกับ 9 สำหรับงวดที่ผ่านมาดับปักหน่วยล่าง 8 ไม่ตรงกับ0นะครับ ก็ดับ ติดต่อกันเป็นงวดที่ 64 นะครับ หรือถ้านับจากครั้งแรกที่ผมลงคลิปไว้ก็เดินดีมาแล้ว 5 งวดติดต่อกันนะครับ มาดูนะครับว่าสูตรที่ 1 นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างงวดที่ 1 ตุลาคมที่ถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่ 16 กันยายน0บวก3เป็น 3 3บวก6เป็น 10 10บวก9เป็น 19 19บวกโทษเอาใหม่นะครับ0บวก3เป็น 3 3บวก6เป็น 9 9บวก9เป็น 18 18บวก0เป็น 18 ก็จะได้เลขดับ 8 ดังนั้นสูตรที่ 1 นี้จะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างงวดที่ 1 ตุลาคมที่ถึงนี้ ได้แก่เลข 8 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ที่ได้มาจากสูตรที่ 3 ของคลิปที่ผมลงไว้ของงวดที่ 16 กรกฎาคมนะครับ สำหรับสูตรนี้ที่ผมลงไว้ครั้งแรกก็ดับมาแล้ว 59 งวดติดต่อกันนะครับ สำหรับสูตรที่ 3 นี้เราจะใช้แถวที่ 6 บวกกัน 2 ครั้ง บวกด้วยแถวที่5 15 บวกด้วยแถวที่ 17 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 18 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างนะครับ จากครั้งแรกที่ผมลงไว้ของงวดที่ 16 กรกฎาคมเราได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างคือเลข 8 ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่าง 70 8 ไม่ตรงกับ0นะครับ ดับปักหลักหน่วยล่างเพิ่มเป็นงวดที่ 60 สำหรับงวดที่ 61 2 ก็ไม่ตรงกับ 9 นะครับ 2 ไม่ตรงกับ 3 สำหรับงวดที่ผ่านมา 5 ก็ไม่ตรงกับ0นะครับ ดับติดต่อกันเป็น 64 งวดแล้วนะครับสำหรับสูตรนี้ หรือนับจากครั้งแรกที่ผมลงคลิปเอาให้ก็เดินดีมาแล้ว 5 งวดติดต่อกันนะครับ มาดูนะครับว่าสูตรที่ 3 นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างงวดที่ 1 ตุลาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่ 16 กันยายน 5บวก5เป็น 10 10บวก9เป็น 19 19บวก1เป็น 20 20บวก7เป็น 27 ก็จะได้เลขดับ 7 ดังนั้นสูตรที่ 3 นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างงวดที่ 1 ตุลาคมที่ถึงนี้ ได้แก่เลข 7 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเช็คผลย้อนหลัง ก็สามารถไปเช็คได้นะครับ ตามชื่อสูตรนี้นะครับ แล้วก็วันที่นี้นะครับ ซึ่งผมได้วางลิงก์วิดีโอ ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ สำหรับเลขเด่นเลขดับที่ได้มาจากสูตรเก่าที่เดินดี มาจากงวดที่ผ่านมานะครับ ผมก็ไม่อาจจะทราบว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง 2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน 2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ